ดีครับที่นี่เป็นร้านอาหารเกาหลีที่สุขุมวิทชื่อ Dongdaemun นะครับที่นี่ทุกคนชอบมาบ่อยๆเพราะว่ารสชาติใกล้เคียงกับเกาหลีมากๆก็เลยผมพา อีกและคุณสายนะครับ <laughs> เขาบอกว่าอยากกินเนื้อย่างก็เลยพามาที่นี่แล้วก็ ชอบเขาชอบกิมจิจิเกะมากเลยนะเขาสูมันกินทุกที่แล้วแหละแต่ผมก็จะร้านแนะนำมาที่นี่
อ๋อ
มาแล้ว
เออร้านที่นี่เขาดีนะมีแบบปิดม่านด้วยอ่ะ
อร่อย ลองกินดูซิว่ารสชาติเป็นยังไงอร่อยไหม ที่พามาเคยร้านอาหารเกาหลีไปหลายที่ชอบที่ไหนบ้างอ่ะ
จ้า
บงกาซุงกุบิ39นะเป็น
โอ้
แล้วก็
เอ่อกังวอนที่โคเรียนวิลเลจ
อ๋อจางวอนอันนี้ก็ทรงที่ก็ คือต่างเป็นเนื้อย่างนั่นแหละเออ
โอ้แล้วก็ Peedae พาไปอะไรนะซูล่าวะซูล่า
สุราอ๋ออ๋ออ๋อสุราก็โอเค
ซูล่า
อ๋อ
ซูล่าก็ดี
แล้วกัมซาล่ะ
กัมซาก็ชอบมาก
เออไอ้ <laughs> แล้วเออ
กัมซาก็อร่อยจริงๆมันมีตรงสุขุมวิท26ไปก็กินบ่อย
อ๋อเอ้ยชื่ออะไรนะเออเออเออ
กัน
S S มีซูซูเอ้ยชื่ออะไรนะลืม
โซเลโบ
อ๋อ
โซลาโบ
สุราเบลใช่สุราเบลใช่อันนี้ก็โอเค
จริงๆอ่ะเคยกินอาหารเกาหลีครั้งแรกอ่ะที่ตรง โรงแรม Princess ที่อยู่ตรงบางบัวทองอ่ะ
เออ
มันมีชื่อว่า
หานานมากพอแล้วมั้ง
ร้านชื่อฮองจู
อ๋อ
ฮองจู
กงจู
อร่อย
อ๋อผมไม่เคยไปเลยก็ไม่เคยรู้จัก วันนี้แต่ว่ามันประกันว่าที่เนี่ยอร่อยมาก
ที่นี่เหรอ
อร่อย วันนี้ขอกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ขอบอกอีกทีว่า ประมาณไหนอืม
ไอ้ตะเกียบไม่เก่ง โอ้เผ็ด อ๋อ เผ็ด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 
คนไทยที่กินเผ็ดไม่เคยเก่งนะนาย
ไม่จริงที่บ้านทรายกินเผ็ดเก่งนะ ทรายกินไม่เก่ง
อร่อยกิมชีเออ
คือบางที่อ่ะ
อืม
จะมีแบบไม่เปรี้ยว
อืม
ทรายชอบเปรี้ยว
เดี๋ยวลองดูกิมจิจิเกะก็รู้ว่าอาหารอร่อยหรือเปล่าโอเค ร้านนี้ก็เนื้อย่างหมูย่างก็อร่อยแต่ว่าอย่างอื่นอ่ะอร่อยมากเส้นก๋วยเตี๋ยวเกาหลีเย็น เส้นก๋วยเตี๋ยวถั่วอะไรเงี้ย แล้วก็มีหลายๆอย่างอร่อยมากครับลองดูก็ได้นะครับที่นี่กิมจิมาแล้ว
ใช่ไหมคร
ครับขอบคุณคัรับ
บ โอ้ เชิญค่ะ
เชิญเลยครับ ลองชิมดูสิ เป็นยังไง
อร่อย
อร่อยอร่อยจริงไหม
แอ จริง
จริง
เอ้าอร่อย
เนื้อมาแล้วนะครับเนื้อดีไหมอ่ะ
เออ
ดูสิเนื้อดีมากเห็นไหมอ่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ครับ เนี่ยอร่อยมาก อร่อยไหม เนอะ <laughs> กินที่ร้านนะ
ว้าย เก่งมาก
อืม ผมต้องดมก่อนว่าเผ็ดหรือเปล่า ไม่เผ็ดผมก็จิ้มเลย
เออ อ๋อ โอ้
ที่ไทยก็เวลา ข้าวหมูอะไรเงี้ยพริกเล็กๆ
อ๋อพริกเล็ก
เกาหลีพริกใหญ่ๆ
ๆอ๋อแล้วอย่างกระเทียมนี่ต้องอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ต้องย่างไหมย่างไหม
อันนี้ก็เวลาห่อก็ได้หรืออันนี้อ้อย่างได้เลยเนี่ย
ย่างไหม ย่างไหมย่างอ๋อ
ย่าง ลงไหมเอาไหมครับ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะกลัวเผ็ดเหรอ
เออ
อร่อยนะ ไม่เอา
แค่ชานะ ไม่
แต่ว่าตรงนี้เผ็ดกว่าเคยเผ็ดเผ็ดเผ็ดเรื่อยเรื่อยเลยนะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
อ๋อไม่รู้หรอก
ไม่รู้
เผ็ดยาวแบบเนี้ย
เป็นคนไม่กินพริกไงเป็นคนไม่กินพริก
เนาะ อันนี้ไม่เผ็ดอ๋อ
อ่ะแล้วนี่ใบอะไร เป็นคนชอบกินกัน
เรียกว่าเกนนิบ
เกน
เกตนิบเกนนิบ
เกนนิบ
เกนนิบอันนี้ที่ปลูกไทยง่ายนะแต่คนไทยไม่เคยกินไง
เกนนิบ อร่อยดีนะแต่เคยกินอ่ะเหมือนคล้ายๆใบโอบะของญี่ปุ่นปะ
อร่อย แต่ที่ฟางใส่ที่อ่ะฟาร์มอันนี้เดียวปลูกได้เลยนะโตเร็วมากเลย
อ๋ออย่าลองดู
ได้
อ๋อโอเค
ดีครับ
อ๋อ
กินปลา อันนี้ชื่อรู้จักชื่อแล้วใช่ปะรู้ว่าชื่อกิมปับรู้ใช่ปะ นี่ก็ ง่ายๆครับง่ายๆ ง่ายนะ
อ๋อแถมค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณนะคะ
โอ้ยเขาแถมให้นี่ราคาเฮ้ยต้องมาแน่ๆตอนแรกว่าจะสั่งกินเลยกินเลยจานครับ
โอ้นี่นี่นี่อยู่กินเองอยู่กินเองโอ้ยสวย
เออ นิดเดียว
อ่า
จิ้มก็ได้ไหมจิ้มก็ได้ ร้อนร้อนเออ
เรียกว่า
파전
พาจอน
파전
พิซซ่าญี่ปุ่นเอ้ยพิซซ่าเกาหลี
เออพิซซ่าเกาหลีเออ
โทษทีค่ะช่วงนี้ติดเพลงลิซ่านิดนึง
เออ
ลิซ่า can you teach me Japanese I say ให้ให้
อะไร ฮันโซฮีด้วยนะรู้จักนะคนไทยมันดังนะฮันโซฮีรู้จักไหมผู้หญิงคนนั้นนะ
อ๋อรู้จัก
รู้จักใช่ปะฮันโซ ฮี
The World of Married
เนี่ย
ดังมากจากเรื่องนี้
ในโฆษณาโซจูด้วย
เล่นได้แซ่บมาก ฮะ
โซจูไงโซจู
โซจู
โมเดลโซจูไง
เขาบอกว่าคนที่ได้โฆษณาโซจูแปลว่าดังมากถูกป่ะ
ใช่ ใช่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 
สำหรับเกาหลีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ถูก
อ๋อ
ไม่มีใครทำได้ โอ้
ไม่ได้ทำไม่ดี
มันหมาเลยนะเนี่ย
อยากกินแล้วจะให้ ยังไงแล้วมันก็ไม่กินแล้วอ่ะ
ช่วงนี้ออกกำลังกายนะออกกำลังกายก็เลย กินเยอะหน่อยแล้วก็กินโปรตีนเยอะ กินผักกินโปรตีนเยอะต้องดูแลตัวเองดีๆเดี๋ยวอีก1 เดือน ให้ดูนะให้ดูว่าเป็นยังไง ออกกำลังกายที่บ้านอยู่ ก็เมื่อกี้กินไปแล้วนะครับประมาณ2,000กว่านิดๆก็ ไม่แพงมากนะครับอร่อย คุ้มไหนบ้างที่อาหารนะ
ไอเหรออิ่ม
กินเลย
อยากซื้อกลับบ้านอ่ะ
อร่อยมากไหมจะคิดว่าจะมาอีกไหม
มาได้
แต่ที่นี่โอเคใช่ไหมอร่อย
นี่โอเคอร่อย
ชอบใช่ไหม
เขาย่างอร่อยอ่ะอร่อยกว่า Peedae ย่าง
เอ้ยเขามันฝีมือเล่ยโอเคนี่
นี ไฟก็ย่างอร่อยกว่า Peedae
เออ
ฮิฮิวันนี้กี่บาท
ฮะ
กี่บาท
ก็เมื่อกี้บอกเลย2,000กว่าบาทอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
เยอะ